ฉันบอกให้เฝ้าร้านไง ทำไมถึงมานั่งกินข้าวตรงนี้เนี่ย
แต่นี่มันเวลาเลิกงานนะคุณ คุณจะอะไรกับรปภนักหนาเนี่ย แค่คุณตำแหน่งสูงกว่า ก็ใช่ว่าคุณจะมากดขี่คนที่ตำแหน่งน้อยกว่าได้นะ
ตำแหน่งสูงกว่า กดขี่ใครไม่ได้เหรอ นี่ไง ตำแหน่งสูงกว่า ฉันจะทำอะไรก็ได้
ถึงร้านเราจะเป็นร้านเล็กๆ แต่เราก็อยากมีคนมาดูแลความปลอดภัย เพื่อเป็นความมั่นใจของลูกค้าค่ะ
ได้เลยครับผม วันนี้ผมมาทำงานวันแรก ถ้าผิดพลาดประการใด ขออภัยด้วยนะครับคุณเฟิร์น
ขอบคุณนะคะ งั้นแยกย้ายกันทำงานได้ค่ะ
ครับผม เออคุณลูกค้าครับ ตอนนี้ร้านยังไม่เปิดนะครับ เออเชิญคุณลูกค้านั่งรอตรงนี้ก่อนนะครับ พอดีในร้านยังเตรียมของกันไม่เสร็จเลย เดี๋ยวถ้าข้างในร้านเตรียมเสร็จเมื่อไหร่ ผมจะแจ้งให้ลูกค้าทราบเลยนะครับ
หืม ฉันเป็นผู้จัดการใหม่ที่ร้านนี้นะ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงหรือไง
เออขอโทษนะครับ พอดีผมเพิ่งมาทำงานวันแรกก็เลยไม่ทราบนะครับ
ฉันมาทำงานวันแรก ฉันยังรู้เลยว่าเธอเป็นรปภ ตาต่ำ ราศีผู้จัดการจับขนาดนี้ เธอยังดูไม่ออกอีกเหรอ
เออผมขอโทษจริงๆครับ
เฮ้ย เปิดประตูสิ
เออครับครับครับ เฮ้ยสวยแต่เช้าเลยเรา
ร้านอาหารของเราค่อนข้างใหญ่โต มีทั้งหมดอยู่สี่สาขานะคะ มีคุณปีเตอร์เป็นผู้บริหาร และเฟิร์นเป็นผู้จัดการ ยังไงฝากคุณออมช่วยดูแลด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะคุณเฟิร์น ออมจะทำอย่างเต็มที่เลยค่ะ
แล้วมีอะไรอยากถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
งั้นฝากด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะคุณลูกค้า
อ่ะร้อยห้าสิบ
ขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ได้ครับ
จริงครับ
เรียบร้อยไหม เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเอาตังค์ไปให้แคชเชียร์นะ แล้วก็มาเก็บจานด้วย ตอนเที่ยงเดี๋ยวลูกค้ามาเยอะ ค่ะคุณออม
สวัสดีครับ เชิญด้านในเลยครับ
เออหน้าคุ้นๆนะครับ เฮ้ย ต้าปะ
เออขอโทษนะครับ เราเคยรู้จักกันเหรอครับ
ต้าลูกป้าเมี่ยง ที่แต่ก่อนอยู่หลักสี่ใช่ปะแต่ก่อนบ้านเราอยู่ข้างๆกันอะ
เอ๊ะหน้าคุ้นๆนะ
เราพีทไง
อ๋อ พีท
เออ
จำได้แล้ว
จำได้ใช่ปะเฮ้ย เป็นไงบ้างเนี่ย
เออสบายดี
โอ้โหไม่ได้เจอนานเลย เออ แล้วนี่นายเป็นรปภอยู่ที่ร้านนี้เหรอ
เออ ใช่ เราเป็นรปภอยู่ที่ร้านนี้แหละ
เฮ้ยแล้วเกิดอะไรขึ้นวะต้า
อืมพอดีเราจบมสามแล้วเราก็ไม่ได้เรียนต่อเลยอะเราก็เลยออกมาหางานทำแล้วก็มีรปภนี่แหละที่เขารับวุฒิมสาม
เอาหน้าอาชีพไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ ขอให้มันเป็นอาชีพที่สุจริตก็พอเฮ้ย เที่ยงแล้วไปไปกินข้าวดีกว่าเดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
เออไม่ดีหรอกเราเป็นรปภนะ
แล้วยังไงรปภไม่ต้องกินข้าวหรือไง
มันยังไม่เลิกงานเดี๋ยวเราโดนคอมเพลน
อ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวนายเลิกงานแล้วเดี๋ยวเรากลับมาหาอีกทีนึงก็ได้
เอ้ยไม่เป็นไรนายกินไปเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรตอนนี้คือเรายังไม่ค่อยหิวเดี๋ยวตอนเย็นเรากลับมาอีกทีนึง
โอ้ยไม่ต้องหรอกกินไปเถอะกินไปเลยไม่ต้องรอ
เออเอาแน่
เฮ้ยพีทพีทกินสิ
ยังไงเดี๋ยวมาหานะ
เออคุณออมครับเลิกงานแล้วผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ
แหม เลิกงานปุ๊บก็จ้องจะกลับบ้านเลยนะ รอก่อน ฉันจะต้องไปคุยธุระกับคุณเฟิร์น อย่าเพิ่งรีบกลับนะ
ครับครับ
เฮ้ยต้า เลิกงานแล้วใช่ปะ
เออ
เฮ้ยไม่ต้องพูดมากไปไปกินดีกว่า มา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  ร้านปิดหรือยังครับผมสั่งอาหารได้ไหม
ยังสั่งได้อยู่ค่ะ รับอะไรดีคะ
เฮ้ยต้า นายอยากกินอะไรเอาเลยสั่งอะไรเต็มที่
เออ อะไรก็ได้อะสั่งเลย
เอ่อถ้างั้นผมสั่งเอ่อสปาเกตตี้สอง ไก่บาร์บีคิวหนึ่งแล้วก็ หมูพริกไทยดำครับ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
อืม โอ้ย อืมอร่อยมากเลยเนี่ย
ไอ้ต้ากินเยอะๆนะเว้ยนานๆเจอกันที
อืมได้เลย
เฮ้ยไม่ต้องเกรงใจเอาเลย
อืม อืม พีทว่าแต่นายทำงานอะไรอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
อืมก็ เกี่ยวกับอาหารน่ะ
อืม ขายพวกอาหารตามสั่งอะเหรอ
อืมก็ <laughs> อะไรประมาณนั้นน่ะ
อืม
เออมามามากินกันต่อดีกว่า
อันนี้น่าอร่อยเนี่ย
เฮ้ยเอาเลย
ฉันบอกให้เฝ้าร้านไงทำไมถึงมานั่งกินข้าวตรงนี้เนี่ย
เออ เออคือ
เอ้าแต่นี่มันเวลาเลิกงานนะคุณ คุณจะอะไรกับรปภนักหนาเนี่ยและอีกอย่างเขาก็มาจ่ายตังค์นะไม่ได้มาขอกินฟรี
อย่าสอดนี่ถ้าไม่ติดว่าเป็นลูกค้านะฉันด่ากระจายไปแล้ว
โหขนาดนี้ด่าเลยดีกว่าคุณ แต่งตัวก็ดี ทำไมถึงไม่ดูถูกคนอื่นเขาอย่างนี้อ่ะใบปริญญามันก็แค่เศษกระดาษ แค่คุณตำแหน่งสูงกว่าก็ใช่ว่าคุณจะมากดขี่คนที่ตำแหน่งน้อยกว่าได้นะ
หืมตำแหน่งสูงกว่ากดขี่ใครไม่ได้เหรอ
เฮ้ยคุณคุณทำอะไรเนี่ย
นี่ไงตำแหน่งสูงกว่าฉันจะทำอะไรก็ได้
นี่คุณต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ นี่ไงตำแหน่งสูงกว่าจะทำอะไรก็ได้
หืมสารรูปอย่างแกเหรอตำแหน่งสูงกว่าฉัน
หยุดนะเธอจะทำอะไรอ่ะ
ก็ไอพวกกระจอกสองคนนี้มันมาก่อกวนร้านนะสิคะคุณเฟิร์น
ฮะมันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณปีเตอร์
ฮะ คุณปีเตอร์ที่เป็นผู้บริหารน่ะเหรอคะ
ใช่ ผมนี่แหละผู้บริหาร
คุณปีเตอร์ ออมขอโทษนะคะคุณปีเตอร์ขอโทษจริงๆนะคะออมไม่ได้ตั้งใจเลยค่ะขอโทษนะคะ
คนที่คุณควรจะขอโทษไม่ใช่ผม แต่เป็นเพื่อนผม
ขอบคุณนะคะงั้นแยกย้ายกันทำงานได้ค่ะ
ครับผม เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณปีเตอร์
สวัสดีครับ เออแล้วเมื่อกี้รปภใหม่เหรอ
ใช่ค่ะเมื่อวานรับใหม่มาสองคนค่ะ
รปภคนนั้นน่าคุ้นๆนะครับ
เอ๊ะคุณปีเตอร์รู้จักด้วยเหรอคะ
อืม อ๋อทาวินเพื่อนของผมสมัยเรียนมัธยมนี่เอง แต่ก่อนเขากับผมก็อยู่บ้านใกล้กันด้วย
อ๋อ
ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมขอพาเพื่อนผมมาทานข้าวที่นี่นะครับ
ได้เลยค่ะ
โอเคครับ
เออ ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
คุณปีเตอร์คะ ครั้งหน้าออมจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ขอโทษนะครับ แต่ครั้งหน้าคงไม่มีแล้วล่ะ
หมายความว่ายังไงเหรอคะ
ก็หมายความว่าคุณปีเตอร์เขาไล่เธอออกนะสิ ที่นี่ไม่ต้องการคนที่มีจิตใจต่ำตมแบบเธอ ออกไป
หลบไปสิ
เฮ้ยไอ้ต้า กินกันต่อดีกว่า
โอ้ย
คุณเฟิร์นครับ ยังไงเดี๋ยวผมขอเมนูทุกอย่างเหมือนเดิมอีกชุดหนึงนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ เฮ้ย มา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 เร็วเร็ว
นี่นายเป็นเจ้าของร้านจริงๆเหรอเนี่ย
เออ ช่างมันเถอะ
จำไว้นะครับ คนเราไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร ขอแค่เป็นอาชีพที่สุจริต ก็ล้วนแต่มีความหมายสำคัญเหมือนกันทั้งนั้น อย่าคิดว่าตำแหน่งตนสูงส่ง แล้วจะทำอะไรกับใครก็ได้ โดยไม่นึกถึงความรู้สึกของคนอื่นเลยนะครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน